เรื่องต่อไปไม่ได้ตรวจสอบเรือนะครับแต่เป็นการตรวจสอบซากครับหลังมีชาวบ้านเขาไปเจอกระทิงนอนตายอยู่ในไร่สับปะรดที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ นี่เป็นภาพเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีนะครับที่ตรวจสอบกระทิงป่าขนาดใหญ่ครับนอนตายอยู่ในร่องน้ำภายในไร่สับปะรดของชาวบ้านบริเวณหุบสำโรง อำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับตรวจสอบพบว่าเป็นกระทิงเพศผู้อายุประมาณ13ปีน้ำหนักกว่า1ตันครับตัวเขื่องทีเดียวนอนตายอยู่โดยที่สภาพร่างกายยังสมบูรณ์ไม่มีร่องรอยบาดแผลนะครับแต่ว่าตอนนี้เริ่มส่งกลิ่นเล็กน้อยแล้ว ขณะที่เจ้าของไร่เล่าว่าตนเนี่ยเดินเข้าไปดูไร่สับปะรดตามปกติขณะที่กำลังเดินสำรวจก็เจอกระทิงนอนตายอยู่จึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่อุทยานให้ทราบทันที ส่วนสาเหตุการตายต้องรอสัตวแพทย์ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชผ่าพิสูจน์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ